สวัสดีครับ อยู่ผม SWD รายการ สวัสดี Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Dragon's Dogma Dark Arisen นะครับ อ่า ใน part ที่ สี่ กันแล้ว แล้วคนเกมนี้เป็นไรชอบเดินผ่านกล้องจังเลย โอเค วันนี้ก็ยังอยู่กับผมนะฮิกกี้คนเดิมเพิ่มเติมคือโดมิตะมีเกาะอกใส่แล้ว ไม่ใช่เกาะอกสิต้องเรียกว่าเสื้อเกาะที่พุง เออ เอาละครับ โดยที่วันนี้นะครับ เราจะมาต่อกับเนื้อเรื่อง หลังจากที่ part ก่อนเราโมจะไปเดินเล่นกัน แต่ว่าไอ้ตรงหินตรงนี้นะครับในเมืองเนี่ยมันสามารถเข้าไปอัญเชิญพรอีกตัวมาช่วยได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่อีกโลกแล้วนะครับ เป็นโลกต่างมิติ เรียกได้ว่าในนี้นะครับจะมีพรจากเพื่อนๆของผมนะที่เล่นเกมนี้ด้วยกัน ผมสามารถเชิญพรนั้นมาได้นี่ ซึ่งตอนที่เราเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าเราจะปรับเกมให้โหมดออนไลน์ไว้ไหมนะครับ หรือว่าจะปิดมัน ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าตัวเองเปิดหรือปิดไว้ แต่ว่าตอนนี้เจอหนึ่งคนครับ เด็ดมากครับคนนี้บอกเลย คนนี้เลยลาน่า
Yes, Arisen.
ผมจะขอเชิญคุณไป มากับผม
I am honored to
ลุคที่เราอัญเชิญไหมนะเราสามารถเปลี่ยนได้เหรอ เอาดี ไหน
Is everything in order, Master?
ลาก่อนลุกนายอ่อนไปแล้ว
May our paths cross again.
โอ้ท่านทิ้งข้า เฮ้ยเอามันวิ่งหนีไปแล้วดูกรรมกรลูกขอโทษ อ้าว โหไม่น่าทิ้งลุกไปเลย เฮ้ยนี่มัน คนนี้ครับ ชื่ออะไรเนี่ยเราอะ จู จูนิเบียว เอาละตอนนี้เราได้สมาชิกใหม่มาสองคนแล้วนะ แต่จะไม่ทิ้งโดบิโนบิตะเราแน่นอน ขอแสดงความไว้อาลัยแก่รุกด้วยนะครับ เขาได้จากไปแล้ว ลาก่อนปูดอีกไม่น่าไกลนะ เราน่าใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว เราคงจะได้เอาหัวของเจ้าอะไรนะคราวก่อนงูไฮด้านะ ไปส่งให้กับท่านดยุคของเมือง เฮ้ยถึงแล้ว นี่ไง อู้นี่ไง หัวไฮด้า
And we'll hit Gran Soren.
เราจะไม่เรียกว่าบาสลิสแล้วนะครับ เรียกว่าไฮด้าดีกว่า โอ้โห นี่มัน เมอร์ซิเดสเบนซ์ คุย
I trust you rested well, given the hour.
เขาว่า ท่านคงพักผ่อนเต็มที่เลยสินะ
The Arisen arose late this day, eh?
วันนี้ถึงได้ มาช้าสักขนาด เนี้ย ไอสัตว์กู delay แค่วันเดียวเอง แค่ไปฟาร์มมอนเล่นแต่วันนี้ เอ็น พี ซี เขามีระบบจับผู้เล่นล่าช้า quest เหรอเนี่ย โห
We make for the capital, men.
เราจะเดินทางไปที่เมืองหลวงกัน จะชอบหรือไม่ก็ตาม
Like as not, the cart will draw beasts along the way.
แต่เราก็ต้องคุ้มกันขบวนนี้จากสัตว์ร้าย
Stay vigilant. But fear not.
แต่ไม่ต้องกลัว
We walk with the Arisen,
เพราะเราอยู่กับอลิสันผู้พิชิตไฮด้า
slayer of Hydroids.
งอ โอ้ อันตรายแน่ๆอย่างนี้บอกคำเดียว รู้เลย มันต้องมีสัตว์ร้ายมาบุกหัวงูแน่นอนครับ
I feel more familiar with
โอ้ผม รู้สึกได้เลยครับว่าเราต้องขนส่งหัวงูไปยังปราสาทอยู่ตรงนู้นแน่ๆ ระหว่างทางนี้เราก็คงต้องเจอกับปัญหาร้อยแปดนะครับ ผมเป็นคนที่ไม่กลัวงูนะครับ
Away castle, perhaps.
เพราะฉะนั้นเราจะเดินจ้องหน้ากันไป ได้ข่าวว่าครั้งก่อนตอนเจอหน้ามัน มันแห่ใส่ตกใจเตะไม่เลย เฮ้ยกรอบบิน อืม อืม เอ้ยโห
Hates ice and fire both.
จูบนี่เบียว นายโหดมาก
It'll take more than that.
จูนี่เบียว มันเอ้ยอะไรอะไรโอ้ยนี่ไงโหฮาปี้ฮาปี้นกบินได้ เฮ้ย อืมอืม โดดฟัน เฮ้ย ทีมผมไม่มีใครมีธนูเลยว่ะ อือแม่งสายแท้งทั้งนั้น สายแท้งอืมเมื่อสายแท้งต้องมาเจอกับนกบินอะไรอีกอะโอ้โห นกเหยี่ยวฟอลคอนก็มา อีแรงอีแรงฮาปี้ เออ ข้าจะไปทำอะไรมันได้หรอ โอ้โห มันเสกไฟโหดมาก โหดมาก โอ้โห คนนี้เสกไฟโหดมาก บอกคำเดียว เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ อืม ต้องโดดฟันเอา อือหือ โอ้โห ตรงนี้วิวสวยมากครับ นั่นข้างหน้านี่เป็นเมืองแล้ว แต่ระหว่าง แต่ก่อนหน้านั้น พวกเขาทั้งสี่ต้องทำการ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว แม่งโจมตีรถแล้วยังไม่ได้ไปปกป้องเลย ต่อ ไอหมา หมาเหรอ หมาบ้า หมาบ้า อืม มันจะอะไรกับแค่หัวงูเนี่ย แค่หัวไฮด้าตัวเดียว ทำไมต้องอยากได้กันนักหนาด้วยไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลยจ้า อ้าวอ้าวยังไม่เลิก ยังไม่เลิก ยังไม่เลิก อืมโอ้โห โห จูนี่เบียว มันบัฟดาบใหม่นะครับ จากดาบไฟที่เจ้ารู้เคยทำกลายเป็นดาบไฟฟ้าแทน สุดยอด เดี๋ยวข้าจะไปสำรวจว่าข้างหน้ามีอันตรายไหม เฮ้ย อื้อหือ พูดไม่ขาดคำมีแล้ว มีแล้วจ้า มีแล้ว มีแล้ว อุ้ย โอ้โห มันฮาวลิ่งใส่ ฮาวลิ่ง ฮาวลิ่ง ฮาวลิ่งเหรอ โอ้ย โนบิตะโมโหแล้ว โนบิตะโมโห โนบิตะโมโห อืม ทำไมโนบิตะใกล้ตายแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่า จูนิเบียว ฮิวเลือดไม่เป็น แถวนี้เป็นสถานที่ที่อันตรายเหลือเกิน ข้ารู้สึกว่าจะมีสัตว์ร้ายมากมาย เตรียมบุกมาที่แน่นอน เสียงอะไร เสียงหินนี่เอง เดี๋ยว ข้างหลัง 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 ผมจะทำยังไงได้ล่ะครับพี่ ก็มันตกมาแล้ว จะให้ผมทำยังไง โอ้โห มันมาแล้ว วิ่งดิ วิ่ง อยู่ทำไม วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็ว โอ้โห จูนี่เบียว ทำได้ดีมาก เจ้าตัวสละชีวิตตัวเองเพื่อบล็อกงูไว้ ข้าขอสรรเสริญเจ้า แล้วพวกมึงสามตัวนี่ยืนเป็นตัวประกอบไปนะ ไม่สู้มั่งเลยเหรอ ทำไมควายมันลากช้าเหลือเกิน กูลากแทนได้ไหมเนี่ย แล้วทำไมเนี่ยยิงกันเป็นบอยแบนด์เลย
Blood that
ดูท่านสิครับท่าน ข้างหน้าน่ะ มีประตูอยู่ด้วย ตุ้ม ไปกว่า โห ประตูข้างหน้านี่มันช่างดูอลังการงานสร้างเหลือเกิน แต่ก็น่าแปลกนะ เป็นประตูที่จะพาเข้าไปยังเมือง แต่ว่า ไม่มีอัศวินคอยดูแลเลย เป็นเมืองที่ช่วยจริงๆ ประตูได้เปิดขึ้นแล้วท่าน เหมือนข้างหน้าจะมี สัตว์ร้าย กอบลิน โหมึงอารมณ์ดีได้เกินนะวิ่งกันจ้าจ้าเลยแล้วทำไมตัวเขย่าอย่างนั้นน่ะ หนวกหู
I will protect you.
ตายให้หมดเนี่ยแหละ
Prepare yourself, Goblin!
จบไหมจบไหม
Rain steel upon it!
จัดการมันโนบิตะข้าลงโทษคนชั่วด้วยการเขย่าไส้มัน เออ เหมือนกับว่าอีกไม่ไกลพวกเราก็ถึงประตูเมืองแล้ว หลังจากฟันฝ่าอุปสรรคนับไม่ถ้วน พวกเราก็ ทำสำเร็จและในที่สุด ขบวนขนส่งหัวของไฮด้าก็ได้มาถึงประตูเมือง โอ้ยจะลีลากันไปไหนเนี่ยรีบๆมาหน่อยได้ไหมเนี่ยเดินแต่เช้าเย็นๆแล้วเฮ้ยเรายังมีชีวิตอยู่ยอดมากท่าน
A Hydra's head is a fine prize.
หัวไฮด้านี้ น่าถูกส่งไปเป็นของบำนาญ
His Grace will be pleased with the cause work.
ให้กับหัวหน้า
Walk proud through these streets, men.
ถ้าท่านเดินไปในถนนท่านจะ
We are heroes to the people of Gran Soren.
กลายเป็นฮีโร่ ของแกรนโซเลน
Good.
ยอดมาก
Rest up, men.
ทำได้ดีมากไปพักผ่อนได้เลยท่าน
I'll make castle directly to offer my report to His Grace.
ข้าจะไปรายงาน โดยตรงกับท่านเกรก
I'll have word sent for you, friend.
ข้ามีคำอยากจะบอกท่านสหาย
Pray, sojourn in the capital a while.
ขอให้ท่าน พักผ่อนอย่างสบายณเมืองหลวงไม่ชอบอีนี่เลยมันตอแหลจังเลย
To the castle, men!
เอาตัวประกอบ
Step lively!
ไปปราสาทกันได้แล้วกระฉับกระแฉงกันหน่อย ไรวะ เอาหน้าคนเดียวเฉยเอาแล้วนั่นมองทำไมเราอยากไปด้วยอ่ะไปบ้างไม่ได้เหรอ อ่าท่านเทพธิดาโชคชะตาได้โปรยยิ้มให้แล้วยินดีที่ได้รู้จักท่านอาริสันไอ้นี่ชื่อ หมาสั่น เอาเลยครับในที่สุดตอนนี้นะครับก็ได้พรใหม่มาสองตัวแล้วนะครับคือฟาริน่ากับโทวี่นะครับผมรู้สึกว่าพรเนี่ยอาจจะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยนะครับเนื่องจากผมอาจจะต้องเปลี่ยนพรไปเรื่อยเพราะว่าเลเวลมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับก็เลยอาจจะมีการเชิญตัวใหม่มาบ้างแต่ว่าเจ้าโนบิโดมิตะของเรานี่จะอยู่กับเราไปตลอดแน่นอนคงคอนเซปต์ความทุเรศไว้เช่นเดิมนะครับเฮ้ยหรือว่าจะเป็นร้านขายอาวุธ โอ้โห เพียบเลยโอ้โหมีแต่ของเท่ๆทั้งนั้นต้องจัดหน่อยแล้วแล้วเมื่อเรามาถึงเมืองนี้ได้นะครับก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้ด้วย เริ่มจากมาคุยกับคุณลุงคนนี้ก่อนเลยนะครับ
If you have your pick, any you like.
ตรง Change Vocation ตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ก็จะมีอาชีพพื้นฐาน basic สามอันที่เราเลือกตอนแรกนะครับแต่ว่าจะมีอาชีพเพิ่มมาอีกก็คือพวก Warrior Ranger Sorcerer Mystic Knight นะครับแล้วก็ Assassin กับ Magic Archer ซึ่งมีอาชีพหลากหลายน่าสนใจให้เล่นเยอะแยะนะครับอย่างเช่น Assassin นะครับเป็นอาชีพที่รวมระหว่างธนูกับดาบออกมาตอนนี้นะผมอยากจะลองเปลี่ยนอาชีพเป็น Warrior ดูนะครับได้ยินมาว่าตัวนี้นะเป็นอาชีพที่ตีแรงที่สุดเลยแต่ว่าจะไม่มีโล่ใช้โอ้โหสุดยอดเรียกได้ว่าเป็น Swordsman อย่างที่เราต้องการเลยแต่ถ้าเกิดไม่ work นะผมอาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นอาชีพ Assassin นะครับเนื่องจากเป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะโดนเพราะว่ามีธนูใช้นะแถมยังมีดาบที่ว่องไวรวดเร็วอีกต่างหากเอาเลยครับตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับเป็นสภาพตัวเต็มแบบโคตรโคตรจะเท่นี่เป็นไง เดี๋ยวภารกิจต่อไปของพวกเรานะก็คือการกลับไปที่หมู่บ้านคาสดีนะครับ โอเค เอาละครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงเมืองคาสดิสกันแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูดีกว่า วะ อ๋อ แค่มาจบ quest นี่เอง โอเค ถือว่าเราได้ตังค์แล้วแล้วก็คุ้มค่าแน่นอน เอ่อ ตอนนี้คูติน่าไม่อยู่กับท่านเหรอ คูติน่า เออ
I'll be there, hold on,
ชิปหาย แล้ว
She was said to lead.
คุยน่าออกไปตามหาเราแล้วหล่อนก็หายตัวไป แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ใน part หน้าดีกว่าแล้วกันนะเราเกม Dragon's Dogma คราวหน้าเราจะไปตามหาคุยน่าที่หายไปเนื่องจากไปตามหาวิธีรักษาแผลให้เรา โอเค งั้นเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ไปล่ะ บิลิบิลิ
I'll be there, hold on, the changes somehow. So where are you now? I reach you, before you can be gone and legend to die. The water surround with thunder. Here is a veil that makes us a human after love. From the city of father pressure, across the precious world, must protect you from to the core.